สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ นี่เป็นชุดอัดฟางพี่น้อง เรียกว่าคุณทวดเลย ดูนะ ตัวนี้คิดว่า Massey นะจะบอกว่า Massey โอ้ เก่าสุดๆพี่น้อง อายุอานามไม่แน่ใจครับ โอ้ เดี๋ยวจะขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นคันนามาแล้ว เครื่องเปอร์กินครับ อ่ะสี่สูบก็สี่สูบ เอา slow นะ slow เลยป๋า เอา นี่ชุดอัดฟางนะครับ เป็นรถไถรุ่นทวด ถ้ารวมคนขับด้วยก็น่าจะ เครื่องอัด ก็เอา ป๋ามันผิดล่อง ขึ้นล่องผิดป๋า ครับครับ ออกนู่นหน่อย เดี๋ยว ป๋าหลุดเนี่ย โอ้ โอ้มันแทงตรงนี้ โดนตรงนี้นะ โอ้ขนาดสูงโพดตรงนี้ หลุดเลย
มันสูงแล้วมันกระโดด
เรา อ๋อมันหลุดแต่ใส่ก็ได้คืนเนาะป๋าถอยมา นี่เป็น สี่สูบครับนะ เครื่องเปอร์กิน น่าจะเกิดที่อังกฤษครับนะ หรืออเมริกา โอ้คันนี้ เดี๋ยวเสียบใหม่ นี่เป็น Massey ferguson หรือเปล่าพี่น้อง แต่เครื่องเปอร์กินสี่สูบน่าจะ50แรงม้า โอ้ เดี๋ยวผมแย่ให้ป๋า เดี๋ยว คุณทวดครับ คุณทวด Massey เจอกับคุณตา50 น่าจะร้อยประมาณ150 ปีครับ โอ้คุณเราขึ้นไม่ได้ โอ้ดูเครื่อง ไม่กินน้ำนะครับ นี่ครับ โอ้นิ่มนะ เครื่องนิ่มเนี่ยหมอ โอ้ เกิดที่ไหนเนี่ย เปอร์กินน้องเปอร์กิน เครื่องเปอร์กิน อังกฤษหรือเปล่า หรืออเมริกา เอา เบาๆนะ เดี๋ยวติด ถอยหน่อย โอ้ยป่าติดบักลายเลย เดี๋ยวขุดก่อน ติดกันแท้มาได้เดี๋ยวพังหมด ขุดอีกหน่อยตรงนี้ นี่เป็น New Holland แกบอกว่างั้นนะ เซ็ตนี่2อัดก้อน15 บาท เดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อน โอเค ไม่ไงเอาไม่อยู่ ปีที่แล้ว 9,000 นะ 9,000 ก้อน
รวมทั้งของเจ้าของด้วย
10,000 ก็ 10,000 ก้อนได้เท่าไหร่คูณด้วย15 แสน
ก็
150,000เนาะ
เอาไปเก็บขายตอนช่วงเขาไม่มีฟางเลย
แสน อ๋อขายด้วย แล้วถ้าเราซื้อฟางเขาคิดยังไง ซื้ออัดนะซื้ออัดได้ละ100ป่ะ
เป็นก้อน
อ๋อ
3 บาท ถ้าฟางงามก็ก้อน3 บาท 4 บาท
อ๋อ เราให้เขาเลย ครับเราขาย20เอ้ย3 ก้อน 100เนาะหน้าฝน โอ้ ไม่ธรรมดานะ โอเค เดี๋ยว ชุดนี้แกจัดมา 250,000 พี่น้อง ท่านใดอยากได้เปอร์กินนะครับคันนี้ 200,000 เอาไปเลย เอา สบายสบาย โอเคครับ เดี๋ยวฟัมนะป๋า โอเค เดี๋ยวผมใส่เพลาให้ก่อน เพลาขับพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ผมก็ใส่ เดี๋ยวป๋าแกเปื้อนเลย อ๋อนี่ ถอดได้นี่ โอ้โห เฮ้ย นิวฮอลแลนด์ อังกฤษนะจากอังกฤษนี่ โอ้นี่ถอดได้เลยครับนะ ใส่ปุ๊บ อ๋อมันหลุดประจำนี่ป๋า หลุดประจำ
ทำหลุด
<laughs> โอ้ พูดนิวฮอลแลนด์ของดีเนาะ แต่มันชื่อเต็มอะไรนะสเปอรี่อะสเปอรี่นิวฮอลแลนด์เนาะ นิวฮอลแลนด์นะพี่น้องตอนนี้สเปอรี่นิวฮอลแลนด์ <laughs> ภาษาอังกฤษง่ายไหม <laughs> เรียบร้อย เอาแล้วได้ม้วนเท่าไหร่
480
อัดได้กี่
ประมาณ300 ได้คู่ไง
โอ้ได้300ก้อน
ประมาณ300ก้อน
ครับ โอเค New Holland นะพี่น้องเนี่ย โอ้เก่าแต่ว่าดีนะ ป๋าไม่เคยซ่อมเลยใช่ไหม ซ่อมบ้างไหม
เครื่อง รถไม่เคยซ่อม
ไม่เครื่องอัดเนี่ย
อ๋อซ่อมมั่งเหรอทุกที่ก็ซ่อม
อ๋อ ครับ มีซ่อมบ้าง8น็อตหลังครับ ดูแต่เครื่องเขา เดี๋ยวอัดแล้วน้องอัดแล้ว อันนี้ข้ามคันนากว่าจะได้นะ มาแล้ว โอ้ใส่ไฟ LED ซะด้วย กระโดดขึ้นกระโดดลงนี่แหละ ไม่มีซึมน้ำน้องเลย อุ้ยทองอ่างบักลึกเลย เปิดกินครับ ดีเซล A4248 งวดนี้นะ เขียนว่าอะไรนี่ แต่ถามป๋าแล้วก็บอกว่าน่าจะ Massey ครับ ชุดนี้ ดูหม้อน้ำครับ โอ้ กว่าจะได้ออกงานนี่ สุดๆไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยมาดู คลิป2นะพี่น้องเพราะว่าไปช่วยป๋า ซ่อม ตัวอัดก่อนน่าจะมีปัญหาอะไรนะ ส่วนคุณทวดก็ไม่เคยมีปัญหาครับรถไถนี่นะครับ เอา Massey ferguson ประมาณน่าจะ50 ปีได้มั้งครับ50 พลังม้าใช้เครื่อง Perkins 4 สูบนะครับ4 สูบ direct ยังนิ่มอยู่ หาดูยากครับ อัดฟางปีละ 7-8 พันก้อนนะเรียบร้อยแล้วบ่ กับ New Holland ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ